เลขเด็ดเลขดังนกตาทิพย์แอดสายลมเกษตรนาย่างวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ เลขปลดหนี้ 3 ตัวมี 479 กับ 947 2 ตัวมี 70 80 และ 90 ครับ ของเกษตรนาย่าข้างในฝากมา 3 ตัวให้ 366 163 และ 763 ครับ รักไทยแอดป้าเดือน 3 ตัวป้าเดือนให้ 104 106 146 และ 046 2 ตัวให้ 01 04 06 14 16 และ 46 ครับ ต่อมานะครับ แอดคนชอบหวยงวดนี้ให้วิ่งบน 5 วิ่งล่าง 7 3 ตัวบนมี 158 159 และ 156 2 ตัวบนมี 58 59 56 52 85 95 65 25 51 15 2 ตัวล่างให้ 79 76 78 และ 74 ครับ แอดสายลมงวดนี้บนให้วิ่ง 5 2 ตัวมี 11 18 19 41 48 49 51 58 59 81 88 และ 89 เน้น 51 58 และ 59 เน้นหนัก 59 ครับ คู่โต๊ดบนงวดนี้มี 40 กับ 47 ครับ นกตาทิพย์งวดนี้ให้วิ่ง 3 2 ตัวมี 30 32 35 และ 39 ครับ ส่วนสุดปี๊ดงวดนี้ให้เด่นบน 7 เด่นล่าง 0 3 ตัวมี 704 กับ 748 2 ตัวแอดให้ 04 กับ 48 ครับ
ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ